สวัสดีครับผม มื้อนี้ปั่นจักรยานมาข้างทางครับพี่น้อง มาพ้อกับบักส้ม บักส้ม บักส้มจี๊ดครับ ส้มจี๊ด ดกขนาดครับผม อยู่ข้างทางครับ พุ้นละ อันนี้เป็นบักส้มอยู่ข้างทางเลยครับนี่ บ่ได้อยู่ เพิ่นบ่ได้ปลูกแบบเป็นเจ้าของนะครับ พุ้นละ ดกขนาดครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหวานหรือว่าสิส้ม เบิ่งดูพุ้นล่ะ สุดยอดปัดเลยครับ เนี่ย มีแต่บักหลายต้นนะครับ พุ้นล่ะ สุดเลย อยู่ข้างทางครับ อ๋อ เดี๋ยว ซิมมันก่อนครับ ว่ามันสิหวานบ่ เดี๋ยวซิมมันก่อน ครับผม เดี๋ยวเฮามาซิมคาต้นเลยครับผม หวานครับ แซ่บอยู่ครับ หวานอยู่ ดูครับ มีหน่วยงามๆ ว้า โอ้ย สะออนเลยพี่น้อง ว้า ยังใส่ละบาดนี้ กลับบ้าน เดี๋ยวผมเก็บ ขออนุญาตพักคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน เดี๋ยวเก็บไปฝากหมู่อยู่คาราวานครับ หลายแฮงครับพุ้นน่ะ คิดฮอดผู้อยู่บ้านนะครับ ผู้เพิ่นมักกินบักส้มน้อย หวานดีๆ ครับ ครับผม คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนครับผม สวัสดีครับ